สวัสดีครับ
สวัสดีครับ พบกับ Bumper to Bumper ครับวันนี้ฮะเราอยู่กับรถยนต์ซีดานหนึ่งรุ่นครับที่เรียกได้ว่าเป็นรุ่นยอดนิยมเลย
ขายดีระเบิดระเบ้อดีกว่าเป็นยอดนิยมในไทยเลยครับพี่อาร์ต
ถูกต้องครับกับ ใช่ครับกับคันนี้นะฮะเจ้า Toyota Corolla Altis GR Sport 2022 ด้วยนี่ มันเป็นรุ่นใหม่ที่เขามีการอัปเกรดขึ้นมาใหม่นะครับผมล่าสุดเลยคันนี้นะครับผม
ใช่ครับ อย่างที่พี่อาร์ตบอกครับ โดยปกติเนี่ย Toyota Altis โมเดลนี้นะครับเปิดตัวมาได้
ครับ
2 ปีแล้วล่ะเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี
ถูกต้อง
2019 นะฮะ 2020 21 ก็มีการปรับ
ครับผม ใช่
เพิ่มนู่นเพิ่มนี่นะครับ อย่างที่หลายๆคนต้องการไปเขาก็ปรับเพื่อทำให้รถเขาสมบูรณ์แบบมากขึ้นนะฮะ
ครับผม
มาในปีล่าสุดที่พี่อาร์ตบอก
นี่
2022 นะครับ Toyota ก็ประกาศนะครับเรื่องของรุ่นย่อยที่มีอยู่เขามีรุ่นย่อยอยู่ง่ายๆครับเขามีอยู่
ใช่ ครับ
2 แบบที่เป็นเครื่องยนต์
ยังมีขายหมดใช่
รวมไฮบริดเป็น 3 แล้วกัน
สามเครื่องยนต์ใช่
นะครับ ก็คือบล็อกของเบนซิน 1,600 นะครับ
1,600 1,800 แล้วก็
เบนซิน 1,800 แล้วก็ไฮบริด
ไฮบริดครับผม
นะครับ ในวันนี้ที่พี่อาร์ตหยิบมานะครับ เป็นตัวพิเศษจริงๆฮะ
ครับผม
เพราะเป็นเวอร์ชั่นของ GR Sport ครับพี่อาร์ต
ถูกต้องครับไอ้ GR Sport เนี่ยเป็นรุ่นที่เขามีการอัปเกรดใส่ชุดแต่งเพิ่มเข้าไปเป็นชุดแต่งของ
ใช่
GR Sport หรือ Gazoo Racing นะครับผมก็
ใช่ถูกต้อง
มี part ใส่เสริมเข้ามาแล้วก็จะมีเป็นเรื่องของสมรรถนะทางช่วงล่างที่มีการปรับเปลี่ยนเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้นนะครับผมเป็นแบบฉบับของ
ครับผม
Gazoo Racing
ใครที่เป็นแฟน Toyota อยู่แล้วก็คงจะได้ยินคำว่า
ครับผม
Toyota Gazoo Racing อยู่บ่อยๆนะฮะแล้วก็โดยเฉพาะรุ่นย่อยที่เสริมเข้ามาอย่าง
ครับผม
GR นะครับต้องบอกอย่างนี้ครับท่านผู้ชม
ครับ
ในประเทศไทยเนี่ย Toyota เขาทำเป็นรุ่นที่เป็น High Performance เนี่ยเขาใช้รหัส GR มีอยู่ 2 รุ่นนะฮะก็คือ
ครับ ครับผม
Supra GR
ครับผม
นะครับหรือว่า GR Supra นั่นแหละและอีกตัวนึงก็คือ
ครับ
GR Yaris ก็เรียกว่ารุ่นที่เป็น High Performance เลย
อือฮึ
แต่ถ้าในรุ่นที่เรียกว่าสวย
ครับ
สวยหล่อขับง่ายใช้ชีวิตในเมืองเขาจะใช้คำว่า
อืม
GR Sport
อ๋อคันนี้นะ
เหมือนกับคันนี้นะครับนะตัวรุ่นรถที่เติมว่า GR Sport ก็จะเป็นอย่างนี้
อ๋อ
พี่อาร์ตบอกไปแล้วมีชุดแต่งมีการปรับจูนช่วงล่างนะครับทีนี้หลายๆอย่างมันน่าสนใจมากๆครับเพราะว่าราคาในรุ่น
ครับผม ใช่
1,800 เดิมเนี่ย 1.8 เขาขายกันอยู่ที่ 964,000
ครับผมอันนี้ขายอยู่
ใช่ไหม
1,059,000 บาท
ใช่ก็ต่างกันอยู่ประมาณดิฟกันอยู่
ครับผม
90,000 กว่าบาท
95,000
ถูกต้องนะว่าของที่ได้มาทั้งหมดเนี่ย
นะ ครับ
มันจะคุ้มค่าไหม 95,000 เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับผม
ไปดูรอบคันกัน โอเคครับเพื่อนๆครับตอนนี้ครับเรามาดูกับภายนอกนะฮะของเจ้าตัว Toyota Corolla Altis GR Sport 2022 กันว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปจากรุ่นเดิมบ้างนะครับผมก็ใส่อะไรเข้ามาให้กันบ้างเราเริ่มจากกระจังหน้าเลยครับคุณกายฮะนี่ฮะนี่มีการเปลี่ยนกระจังหน้าใหม่นะครับแล้วก็กันชนหน้าแบบใหม่นะครับที่เสริมสีดำเข้ามานะฮะทำให้รถดู มีมิติและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนี่เลยตรงนี้
แบบนี้ที่เขาใช้เรียกกันว่า piano black ใช่ไหมพี่
ใช่นี่เห็นนะ
ก็คือจุดนี้นะ
ใช่แล้วก็มีการตัดเส้นโครเมียมลงมานี่ทำให้รถดูมีมิตินะครับผม
อ๋อ อือหือ
ด้านล่างเนี่ยเป็นแบบรังผึ้งนะเหมือนรังผึ้งนะครับอยู่ตรงนี้นะครับผม
ตัวนี้ก็ดูแตกต่างจากรุ่นธรรมดานะสปอตไลท์ดูไม่เหมือนกันนะ
ใช่ สปอตไลท์แบบใหม่นะครับผมอันนี้
แบบเดิมมันเหมือนจะอยู่ตรงนี้ป่ะ
ใช่สปอตไลท์แบบใหม่นี่เป็น
ขอบขอบ
LED ด้วยนะสปอตไลท์นะครับผมไฟหน้านะครับ
อืมอืม
เหมือนเดิมนะครับเป็น LED เหมือนเดิมนะครับผมพร้อม Daytime Running Light ตรงนี้นะครับเป็น LED อีกเช่นกันนะครับผม
โอ้มันก็ดู
นี่อันนี้คือ
ดันมากขึ้นนะ
นี่คือ part ของด้านหน้าที่มีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะครับผม
ก็ ถ้าเป็นรุ่นไฮบริดก็เหมือนกันแต่ว่าตัวไฟนี่จะมีแบบสีฟ้าๆเข้ามาหน่อยถูกไหม
นะ ใช่
อืม
มาดูที่ด้านข้างนะครับ ที่เห็นได้ชัดก็คือเจ้านี่เลยฮะ
แม็กลายแปลกมากเลยพี่อาร์ต
ใช่ครับผมเป็นลายของเจ้า GR กาสู้เท่านั้นนะครับผม
ปกติผมจะเคยเห็นสีดำเนี่ยเขาจะใช้เป็นแค่ตัดขอบสักประมาณ
ครับผม
50% แต่นี่กินพื้นที่ไปกว่า 80% แล้วฮะเป็น two-tone เน้นสีดำกับสีเงินนะครับ
ครับผม สีเงิน นะฮะ
ใช่ใช่
แม็ก 225 4 57นะครับให้แม็กขอบ 17มานะครับผม
อืม ยางลายสวยอยู่เหมือนกันนะดันลอปนี่ตัวนี้ติดรถมา
นะ ครับผม นี่ถือว่าสวยงามทีเดียว
อืม
นี่ครับกระจกมองข้างก็เปลี่ยนเป็นสีดำพร้อมไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับ
คือถ้าเขาอยากแต่งหรูมันจะเป็นสีเงินแต่ถ้าอยากสวยหล่อแบบซิ่งๆ
ใช่ สีนี้
มันก็ต้องเป็นสีดำผมว่าเหมาะนะเข้านะ
โคตรเท่นะครับผม
พอมาดูด้านข้างพี่อาร์ตครับคันนี้มันมีสเกิร์ตเหรอทำไมผมมองไม่เห็นเลย
แน่ มีครับผมมี
จริงอ่ะ
เขาซ่อนได้เนียนมากเลยเห็นไหม
โอ้โห
สุดป่ะสุดป่ะ
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
มาใกล้ๆกันเพื่อนๆไม่
โอ้โหมันค่อนข้างที่จะแนบไปกับรถเลยนะครับ
นี่สังเกตได้จากตรงนี้ฮะนี่
มันเป็นสันออกมา
ไม่ใช่นี่
เนี่ยมีรูใส่น็อตอ๋อ
<laughs> นี่ครับชิ้นนี้ฮะนี่ชิ้นนี้ฮะ
ครับ โอ้โห
เนี่ยครับสเกิร์ตนะครับผม
ใช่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 
คือการออกแบบเขาเนี่ยทำให้มันเรียบเนียนไปกับตัวรถ
คือไม่ได้แบบดูเลอะเทอะเอางี้ว่ะ
เห็นยี่ห้ออื่นป่ะ
มันดูเรียบเรียบจริงๆ ครับ
ที่เขาใส่สเกิร์ตข้างออกมา
อ่า
มันต้องใส่ซิลิโคนอะไรตรงนี้ด้วย
ใช่มันจะ
ซึ่งมันดูน่าเกลียดนะบางที
บางงานที่มันดูไม่เรียบร้อยมันจะปูดๆออกมา
มันถูกต้อง
โอ้ยนี่งานเขาเรียกว่างานมีระเบียบเรียบร้อยมาก
เนียนกริป
โอ้ทำดีทำดีนะ
นะเนียนกริป มือเปิดประตูนะครับเป็นโครเมียมนะครับผมนะ
ตัวนี้สีแปลกเพราะว่าผมบอกแล้วไงว่าถ้าเป็นรถซิ่งเนี่ย
ต้องสีดำ
มันต้องเป็นสีเดียวกับตัวรถ
แต่นี่มัน
มันจะกลับกันนะแต่ถ้ารถรุ่นท็อปจะเป็นสีเงิน
ก็สวยสวยเป็นแบบ อ๋อเหรอ
งงไหม
งง <laughs>
<laughs>
คันนี้นะคุณกายนะ นี่เห็นอันนี้ป่ะอันนี้ไม่ได้บุบนะ
อืม เขาเรียกอะไรกริลหรือว่าไงพี่
มันเป็นเหมือนมี grille ออกมานะเพื่อเป็น
อืม
aerodynamic มันมีมาตั้งแต่ด้านหน้าแล้วมันรับกันมาเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ เขาเรียกว่าจัดระเบียบลมใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ้โหเรื่อง
นี่
แค่นี้นี่ขยี้ทุกเม็ดเลยนะเราเนี่ย
ตรงไฟก็มีเห็นไหมอันนี้เดี๋ยวคนคิดว่ามันบุบปูดอะไรขึ้นมาไม่ใช่นะ
เออจริงๆบางคนผู้หญิงรับรถไปเนี่ย
มันคิดว่าปูดนะ
คิดว่างานไม่เรียบร้อยไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
อืม
อ่ะมาดูที่ด้านหลังไฟ LED เหมือนเดิมรูปแบบเดิมนะครับเหมือนเดิมเลยนะครับผม
แต่ว่ามันสวยนะมันดูแบบมี smoke ดำๆด้วยอ่ะ
ที่ ใช่ ใช่ที่มีแตกต่างก็คือนี่เลย
อืม อันน่า
สเกิร์ตหลังนะครับ
GR Sport มาอีกแล้วฮะอีกหนึ่งชิ้นนะฮะสเกิร์ตหลัง
มีส เกิร์ตหลังมาให้นะครับตัวนี้กันชนตัวกันชนเขาจะมีตัวเซ็นเซอร์ถอยหลังมาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็สเกิร์ตหลังจะมาพร้อม
อืม
diffuser นะครับทำให้ดูมี
ครับผม
racing มากยิ่งขึ้นนะครับดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นแต่เสียดายอะไรไหมคุณกายดู
ใช่ใช่ ตรงนั้นใช่ไหมพี่
มันล้นนะ
คือตัวท่อเนี่ยเขามาไม่ได้พ้นรถไงก็คือทั่วไปนี่แหละแต่ถ้าเป็นชุดแต่งแบบนี้มันจะดีมากเลยถ้าเขามีปลายท่อมาสวมมีท่อซิ่งๆออกสวยๆออกมาสักนิดนึง
คือไหนๆจะซิ่งแล้วเนี่ย
ครับผม
นะเอาปลายท่อเท่ๆมาใส่ซะหน่อย
ใช่ใช่
นะฮะเสียงเพราะๆหน่อยแล้วสวยๆออกมายื่นมาเงาๆแวบๆหน่อย
แต่ตัวนี้ก็ไม่ได้รับท่อนะคือท่อจะต้องสมมติเราไปทำเองมันจะต้องอยู่ข้างใต้ถูกไหม
อันนี้ไม่ ลงมาข้างล่างนิดหนึ่งนะครับผมอ่ะอันนี้ท่อนะขออีกหน่อยนะโตโยต้านะครับผม
หุยตรงนี้ผมซื้อวันนี้เลยครับพี่
GR นะครับโลโก้ GR ยังมีอยู่ด้านหลังนะครับมีมาให้นะครับผมอันนี้ก็แสดงบ่งบอกถึงตัวตนว่าเป็นรุ่น GR Sport นั่นเองนะครับผม นะ คร่าวๆโดยรวม
ครับนี่แค่ภายนอกนะในแพ็กเกจที่บอกว่า
ภายนอก
90,000 กว่าบาทของเรา
95,000
เมื่อกี้แค่ภายนอกกันนะ
มีภายในอีก
ภายในยังมีของอีกนะ
ไปดู
ความเป็น 2022 แล้วก็มีแบรนด์ Racing อย่าง GR เข้ามานะครับกับ
GR Sport
part ในส่วนของ gr Sport เนี่ย
ครับ
มันมีอะไรเพิ่มเติมนั่นคือสิ่งที่ผมอยากรู้มากเลยพี่อาร์ต
อ่ะ นะเรามาดูกันทีละจุดนะครับผมที่มาเพิ่มเติมนะครับคอนโซลนะครับก็มีการบุนุ่มมาให้อยู่แล้วนะครับผมพวงมาลัย
ครับผม
multifunction เหมือนเดิมนะครับแต่คันนี้เป็น 1.8 GR Sport เขาให้ Paddle Shift มานะครับตัวไฮบริดไม่มีหน้าจอตรงนี้ขนาด 7 นิ้วนะครับก็มีข้อมูลต่างๆนะครับขึ้นตรงหน้าจอให้สามารถดูข้อมูลได้นะครับจากตรงนี้เลยนี่นะครับจากตรงนี้หรือไม่ตรงนี้
และที่ผมเห็นตรงนู้นคืออะไรพี่อาร์ต
อันนี้คือ Head Up Display นะครับก็คือมันจะบอกสถานะต่างๆนะครับของหน้าจอให้เราความเร็วนะครับบอกตำแหน่งเกียร์นะครับบอกรอบเครื่องยนต์นะฮะที่สำคัญคันนี้
ครับ ครับผม
ใช้ภาษาไทยในการสื่อสารจากรถกับเราที่เขาขึ้นอยู่เนี่ยที่ผมเห็นเขาเขียนว่าเรดาร์พร้อมใช้งานคือคันนี้เขามีตัว
ครับ
cruise control ที่เป็นเรดาร์ที่สามารถได้ถึงจุดหยุดนิ่งเลยนะครับตามคันหน้าแล้วก็หยุดนิ่งแล้วก็ไปต่อได้ด้วย
นะครับ
อ่ะมาอีกหนึ่งจุดนะครับ นี่ง่ายๆปุ่ม start นะครับเป็น GR โลโก้ GR อยู่ตรงนี้1จุดแล้วนะ
นี่คือความแพงนะฮะ
ใน
<laughs> GR โลโก้ดำแดงเนี่ยเขาเป็นสีไอคอน CI ของเขาเลยฮะ
ครับผม
มีโลโก้ตรงนี้แสดงว่าแพงและต้องมีอะไรที่แตกต่าง
ครับ ตรงนี้อีกหนึ่งจุดที่แตกต่างก็คือประตูข้างนะครับ
ใช่ ครับผม
เป็น piano black นะครับตัดด้วยสี
สีแดงเลย
แดงโอ้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับให้ไฟฟ้าทั้ง
สองด้านเลยพี่ใช่ครับผม
2เบาะเลยนะครับผมทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับเลยเรียกได้ว่าจัดหนักจริงๆนะครับแล้วก็มีหัวหมอนปั๊มโลโก้ GR เข้าไปเลยนะครับแล้วก็มีสีแดงให้ดู
ปั๊มลงไป
racing แล้วก็เดินด้ายแดงนะครับ
มีความต่างมีความต่าง
เบาะเป็นรูปทรงของ bucket seat กระชับตัวนะครับนั่งสบายดีนะครับผมมีดันหลังมาให้ด้วยนะครับส่วนตัวของพวงมาลัยเนี่ยสามารถดึงเข้าดึงออกแล้วเยกขึ้นยกลงได้นะครับอันนี้ดีคือ
ครับผม นี่คือหน้าจอเขาเรียกว่า infotainment ของเขา
<laughs> ใช่
ไซส์ 8 นิ้ว อธิบายหลายๆคนติดเหมือนพี่อาร์ตเนี่ยว่าทำไมจอเนี่ยมันต้องโดดลงมานะครับทีนี้พอเขาใช้จอไซส์
มันโดดนะ
8 นิ้วเนี่ยจะให้มันลงมาข้างล่างมันจะเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมพี่อาร์ต
ทำไมฮะ
มันจะบังช่องแอร์
อ๋อ
นึกออกใช่ไหมอันนี้เขาก็พยายามดีไซน์ว่าแอร์ตัวนี้มันจะต้องเย็นฉ่ำทั่วคันไงตัวนี้เนี่ยมันก็ยังต่อ Apple
Apple CarPlay
CarPlay ได้นะครับที่สำคัญเนี่ยส่วนที่ผมชอบจริงๆคือการเชื่อมต่อโทรศัพท์
ได้เหรอ ครับผม
คุณสามารถรับสายโทรออกผ่าน เจ้านี่ครับตรงแป้น multifunction นะผ่านโทรศัพท์ผ่านหน้าจอนี้ก็ได้
ตรงนี้ฮะ ครับผม
นะครับอีกจุดหนึ่งก็คือเรื่องของข้อมูลการเดินทางเห็นไหม
อ๋อมีมาให้ตัวใหญ่
ตัวเริ่มเลยนั่งหลังยังมองเห็นเลย
ภาษาไทยด้วยนะ
นะครับเรื่องของ Multi Information Display ปกติมันจะอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ครับ
นี่ตรงนี้ก็ยังพอดูได้ฮะครับผม
นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูที่เบาะหลังไหมเพราะเบาะหลังเนี่ยมัน
มีจุดเด่นอีกหนึ่งเรื่องอยากจะ
มีจุดด่าง
present ให้ดู
มาดูกัน
ไปดูกันครับผม
มาอยู่กันที่ด้านหลังนะครับเบาะด้านหลังของ Corolla Altis GR Sport นั่งสบายเลยแหละขยับมานั่งด้านหลังเหลือนะครับยังเหลืออยู่นะฮะเนื้อที่ยังเหลืออยู่นะฮะ ตรงหัวก็ยัง พอเหลืออยู่บ้างนะครับไม่อึดอัดนะครับเบาะอบรัดกระชับตัวดีนะครับมีแอร์หลังมาให้ด้วยนะครับผมเบาะด้านหลังนะครับปรับพับได้แบบ 60-40 ต้องกดลงไปเนี่ยเห็นปะต้องใช้2มือในการทำเอาไว้หยิบของด้านหลังได้นะครับ อ๋อ มี ม่านหลังมาให้ด้วยเวลาร้อนนะครับนี่เกี่ยวให้ดูเลยนะครับอันนี้เขาเสริมมาให้นะครับอันนี้ก็โอเคนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปลองขับกันดีกว่านะฮะเรารู้คร่าวๆแล้วมันยังมีอีกหนึ่งจุดสำคัญนะฮะก็คือระบบช่วงล่างที่เขามีการปรับเปลี่ยนมาใหม่เดี๋ยวเราไปดูกันว่าระบบช่วงล่างของเจ้า GR Sport คันนี้จะสุดยอดขนาดไหนคุ้มค่าเงินหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับไป แน่นอนฮะ bumper to bumper ไม่ธรรมดาครับเพื่อนๆเรามาลองในสไตล์ของเราดีกว่าระบบช่วงล่างของเขานั่นน่ะ
ใช่ครับ เพราะว่าสิ่งที่อยากจะให้โฟกัสนะครับ มันไม่ใช่แค่ part นะฮะหรือว่าของตกแต่งนะนั่นคือ performance ของช่วงล่างครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง
ที่มีการปรับจูน แต่ทีนี้นะครับ Toyota นั้นปรับจูนยังไงให้เป็นแบบ GR Sport นะ เดี๋ยวเรามาฟังพี่อาร์ตไปพร้อมๆกันกับผมนะครับ
คือเจ้าคันนี้นะครับมีการ sport winding นะครับ ให้เยอะขึ้นนะ ครับ
Sport Wiring ก็คือเชื่อม
ตัว เชื่อมใช่
เพิ่มจุดเชื่อม
โครงสร้างอ่ะ
เยอะๆ มันก็ตัวถังก็จะโครงสร้างก็จะแข็งแรงขึ้น
ทำ แข็งแรงทำให้ทนต่อแรงบิดมากขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการเปลี่ยนโช้คและสปริงใหม่นะครับเป็นสไตล์ของ GR Sport เท่านั้นนะครับผมแล้วก็พวงมาลัยสามารถ control ได้ดี นะครับแล้วก็น้ำหนักกำลังดี
เห็นว่ามีเหล็กกันโคลงด้วย
นะครับ ด้านหลังนะครับผมใส่เหล็กกันโคลงด้านหลังเพื่อช่วยในการ
ด้านหลังนะฮะ
ยึดเกาะถนนให้มากขึ้นนะครับผม
ครับ ดังนั้นนะฮะคนที่ซื้อตัว 1.8 ตัวธรรมดานะฮะ
จะได้ชุดช่วงล่างนี้ไป
1,600 ธรรมดาก็ไม่ได้แบบช่วงล่างแบบนี้นะฮะ
อ๋อไม่ได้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 ใช่
ตรงนี้คือ character สำคัญนะฮะของรถคันนี้นะแต่ทีนี้นะครับ
ถูกต้อง ครับ
ตอนนี้เรายังบอกไม่ได้นะว่าการปรับจูนมันเป็นยังไงนะครับ เราก็เลยโดยการจำลอง station ขึ้นมานะครับ วันนี้ก็จะมีการทดสอบนะครับ ประมาณ 3 รูปแบบก็คือมี slalom ฮะ มี rain change มี brake test อัตราเร่งอะไรแบบนี้ด้วยนะ พิเศษจัดให้พิเศษเลย เดี๋ยวผมเตรียมตัวก่อน
เอายังฮะคาด belt ฮะคาด belt นะครับ
วันนี้พี่อาร์ต เราลองกันแบบ soft ๆก่อน โอ้ยโอ้
โอ้โห
ย
ดูครับผมโอ้โห
<laughs> โอ้โห
โอ้โห คุมง่ายนะ <laughs> คุมง่ายคุมง่ายคุมง่ายมากยังไงครับคุณกายครับเมื่อกี้เราไปลองแบบถนนปิดมาสนามปิดมา
ร้อนฮะ
โอ้ยบันนะ
คุณใช้ผมตั้งไพลอนนะฮะผมได้วิ่งเหงื่อไหลใครย้อยนะฮะ
โอ้ แต่ต้องยอมรับนะครับว่าช่วงล่างที่ปรับเซตใหม่ที่เป็นของ
โอ้โห
GR Sport โดยเฉพาะเนี่ยเขาปรับเซตออกมาได้ดีมากนะครับของทาง
อืม
Toyota นะครับมันมีความที่แบบแน่นหนึบยังแต่ยังคงความนุ่มนวลไม่ได้แข็งกระด้างมากนะครับผม
ครับผมนั่นก็คือความสนุกที่คุณจะได้เพิ่มเติมนะฮะแต่ทีนี้ครับในการใช้งานแบบปกตินะฮะ
ครับ เอาจริงๆเลยบนท้องถนน
หรือว่าในชีวิตประจำวันเนี่ยบนท้องถนนเนี่ย
ครับ
มันก็ยังเป็นรถที่ขับง่ายขับสนุกขับสบายอยู่นะฮะ
ครับครับครับ
ต่อให้เมื่อกี้เราโชว์เรื่อง performance ไปแล้วนะเอ๊ะหลายๆคนบอกกังวลว่าเมื่อกี้นี้มันจะแข็งไปหรือเปล่าพี่
ครับ เมื่อกี้
ช่วงล่างบนถนนมันจะแข็งไปไหมมันจะไม่สบายหรือเปล่า
ถูกต้องเดี๋ยวเรามาลองดูเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนเดี๋ยวผมจะขับบนถนนเนี่ยแหละถนนจริงๆเนี่ยแหละเรามาลองดูว่า
มันเป็นยังไงพี่อาร์ต
มันจะ แข็งกระด้างไปหรือเปล่า จากที่เรา ขับผ่านแบบหลุมบนท้องถนนนะ
ครับ
แบบเดินลูกระนาดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
มันยังคงให้ความนุ่มนวลอยู่เพียงแต่ถ้าเทียบกับ ตัว Altis รุ่นมาตรฐานรุ่นปกติ
ครับ
ช่วงล่างของเจ้า GR Sport คันนี้ จะ firm ขึ้นมานิดนึง เพราะว่า ตัวปกตินะครับคุณกายตัวมาตรฐานนะเพื่อน
คือเขาดีอยู่แล้วนะ
มันเป็น TNGA อยู่แล้วมันเป็น
ไม่ใช่ไม่ดีนะ
TNGA อยู่แล้วซึ่ง
อืม
ผมยอมรับ TNGA ว่า มันเป็น แพลตฟอร์มที่สุดยอดมากมันทำให้รถ
ครับ
ขับสนุกมากขึ้นจริงๆ
คือตั้งแต่มี TNGA เนี่ยมันเปลี่ยนบุคลิกนะฮะของรถยนต์ของ
ขับสนุกมาก
Toyota ไปเลยนะ
ใช่ ขับสนุกมากจริง
ใช่
แล้วยิ่งเสริมกับตัว GR Sport มันเสริมความสปอร์ตขึ้นไปอีกระดับหนึ่งนะครับผม
อืม ครับ
พร้อมกับ เนี่ยยังใช้งานได้ปกติทั่วไปด้วยนะครับ
คือเราขับความเร็วตอนนี้ก็ไม่ได้เร็วมากนะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะหนึบนะ
ไม่ได้เร็วไม่เร็ว เนี่ย มันดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดีด้วยใช่
มันหนึบมันหนึบแต่ว่ามันไม่ได้แข็งแบบกระด้างไม่มีความรู้สึกนั้นเลย
ไม่ตึงตั้งไม่ตึงตั้ง
นะครับ ก็ยังเป็นความรู้สึกที่ว่านั่งสบายๆอยู่นะฮะ
ใช่ใช่ไม่แบบ ไม่แข็งแบบกระด้างจนเกินไปนะไม่เหมือนกับรถแข่งเลยอะไรเงี้ยนะ
ใช่
อันนี้มีความแบบใช้งาน everyday use สบายสบาย
ที่สำคัญการเก็บเสียงก็โอเคนะ
ชิวๆโอ้เก็บเสียงดีนะฮะ
ก็ใช้ได้ครับผมใช่
พวงมาลัยน้ำหนักดีนะครับ
แต่ที่น่าสนใจก็คือเรื่องของระบบความปลอดภัยครับพี่อาร์ต
ความปลอดภัย
ที่เขาก็มีอยู่เต็มอยู่แล้วนะ
ใช่
แล้วพอมีการปรับโฉมเมื่อปีก่อนอะไรเงี้ยก็ใส่มาแบบ
ครับ ใส่เพิ่มขึ้นมาอีก
เยอะอยู่แล้วอะครับในตัวที่เป็น
นะ
GR Sport ไม่ได้มีอะไรเพิ่มมากนะ
มันก็คล้ายๆกับตัวมาตรฐานใช่
เพราะเขามีครบอยู่แล้วพี่ก็อย่างเช่นเบรก ABS EBD ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีฮะ traction control นะ
ครับ นอกจากนี้ก็ยังมี Toyota Safety Sense
ครับผม
ครับผม Toyota Safety Sense อย่างพวก Blind Spot นะครับมีมาให้แล้วก็พวก
ครับผม
Dynamic Radar Cruise Control มีมาให้นะครับผม
ครับ ระบบป้องกันออกนอกเลนก็มีพี่
ใช่แล้วก็เบรกอัตโนมัติ
อืม อืม
นะเบรกฉุกเฉินเบรกให้นะครับผม
ไฟกระพริบด้วย ไฟกระพริบตรงด้านท้ายด้วย
ถูกต้อง อันเนี้ยมันดีตรงไหน Radar Cruise Control ของ Toyota มันดีตรงไหนมันดีตรงที่มันทำงานถึงศูนย์เลยจุดหยุดนิ่งเลยนะครับแถมเมื่อรถคันหน้าขยับมันขยับให้เองอีกต่างหากนะครับผมอันนี้ดี
อืม ครับ ใช่ แล้วก็คุณผู้หญิงเวลาไปห้างก็ไม่ต้องกลัวรถไหลด้วย เขามีระบบนะครับ ออกตัวบนทางลาดชันให้หน่วงให้
ใช่แล้วก็มี นี่ด้วยไอ้ที่คุณกายบอกการออกนอกเลนแล้วก็รักษารถให้อยู่ตรงกลางเลนโอ้โห
ครับ จ้ะ ครับ
มาถึงเครื่องยนต์ นี่
สเปคคร่าวๆแล้วกัน
สเปคคร่าวๆเครื่องยนต์
นะครับ พี่อาร์ตว่ามาเลยเครื่องยนต์เป็นไง
1.8 ลิตร VVTi เหมือนเดิมนะครับผม
อืม
1.8 ลิตร 140 แรงม้านะครับผมแรงบิดอยู่ที่เท่าไหร่นะ 177
77ได้ ครับผม
นิวตันเมตร
ครับผม
เครื่องยนต์เขาขับสนุกอยู่แล้วยิ่งเป็นตัวเนี้ยเป็นซี 1.8 คันนี้โอ้โห140 ม้านี่แบบปิดปาร์ตมากนะฮะโอ้โหขับสนุกขับมันอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ยิ่งมีโหมดสปอร์ตคันนี้มีโหมดสปอร์ตเสริมเข้ามาให้นะครับกระฉับกระเฉงขึ้นแบบสัมผัสได้เลย เป็นยังไงครับคุณกายครับ
ก็สนุกสนานครับกับในวันนี้นะครับกับเจ้า Toyota นะครับ Corolla Altis GR Sport นะครับ
2022 นั่น
ใช่ก็อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะฮะว่าตั้งแต่นี้ไป
ครับผม
Toyota คงจะทำตลาดกับ character รถที่มันมีหลายรุ่นเพิ่มเติมมากขึ้นนะครับในส่วนของสัญลักษณ์ของ GR
ก็
Sport เข้ามา
ถ้าเขาเริ่มแล้วล่ะครับเพื่อนๆก็คงจะเริ่มเห็นแล้วแหละก็อย่างตัว
ครับ
Fortuner เขาก็จะมี
ใช่
GR Sport นะครับอย่างตัว Altis ก็จะเป็น GR Sport มานะครับผมนะ
ใช่ อย่างบางรุ่นเนี่ยเขาก็ยังมีชื่อของชุดแต่ง
ครับ
ที่เป็นชุดแต่งที่เป็นแฟชั่น
ใช่
อันนั้นก็จัดอยู่ในสาย fashion car ไป ก็จะมีเข้ามานะฮะ แต่
Modellista
ถ้าคนเล่นรถจริงๆกับ
ครับ
แบรนด์ Toyota แล้วนะฮะ ณ วันนี้ยังไงก็ต้องเป็น GR Sport
ครับผม GR Sport ก็อย่าง
เท่านั้นนะ
Modellista อย่างเงี้ยผมแยกให้ฟังชัดๆ Modellista นั่นคือชุด
อืม
part แต่งชุดแต่งจากญี่ปุ่นนะครับแต่งเพื่อความสวยงามแต่
ใช่
GR เนี่ยครับผมเป็นชุดแต่งเหมือนกันนะครับเป็นชุดสปอยเลอร์รอบคันเหมือนกันแต่จะมีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงช่วงล่าง
ครับผม
สมรรถนะของช่วงล่างให้ดีขึ้นให้ firm ขึ้นขับสนุกมากยิ่งขึ้น
ใช่ point ของรถคันนี้นะครับ
ประมาณนั้น
ไม่ใช่แค่ชุดแต่งนะ คุณอาจจะบอกว่าชุดแต่งออกมาเดี๋ยวคงไปหาติดที่หลังได้นะครับ แต่ว่ามันไม่ได้จบแค่นั้นนะฮะ เพราะว่ามันมีเรื่องอย่างช่วงล่างที่เราคุยกันไปวันนี้
ใช่
หลายจุดได้ทำการเปลี่ยนไปนั่นคือจุดสำคัญนะฮะ
ครับ
ของเงินที่คุณเพิ่มขึ้นมา top up นะครับ จากตัว 1.8 ธรรมดามาเป็นตัวนี้ครับ ในงบประมาณ 90,000 กว่าบาทเนี่ย
95,000บาทถามว่าคุ้มค่าไหม
ครับผม ใช่
ก็ดูจากงานของสปอยเลอร์ทั้งหมด
อืม
นะครับที่เรียบเนียนแบบโหเรียบเนียนไป เข้ารูปทั้งคันอ่ะ คิดดู
ผมจะบอกงี้ฮะก็คือ
มันสวยนะผมว่า
หลายๆคนอ่ะอาจจะเตะตาอาจจะชอบชุดแต่งที่มันดู
หวือหวา
หวือหวานะแต่ว่ามันก็จะได้แค่ช่วงระยะเวลาไม่นานพี่อาร์ต
ใช่
มันจะดูเบื่อมันจะเบื่อง่ายฮะพอเป็นชุดแต่งที่ดูเรียบหรูแบบนี้
ใช่ โอ้โห
มันจะดูได้นานมันจะดูเป็นรถที่เฮ้ยน่าเก็บนะครับต่อไปเนี่ยดูยังไงก็ไม่เบื่อใช้ได้ตลอดฮะ
ใช่ที่สำคัญก็อย่างที่บอกนะครับโช้คอัพ performance ของระบบช่วงล่างที่เขาปรับเซตมาเฉพาะ GR Sport เท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าขับสนุกนะครับ confirm ว่าขับสนุกจริงๆคุ้มค่านะ 95,000 เอานะ
เอานะเราวันนี้เราก็ bumper to bumper ฮะก็ถือโอกาสพิสูจน์เลยนะครับว่า
ครับ
character ของรถคันนี้นะครับกับเงินที่เพิ่มขึ้นมา
โอ้โห
คุ้มค่าหรือไม่ครับพี่อาร์ต confirm นะฮะว่า
คุ้ม
90,000 กว่าบาทที่เพิ่มขึ้นมาคุ้มค่าแน่นอนฮะ
เพราะว่าเนี่ยจากที่ได้มานะ
ครับ
อัดเต็มมาขนาดนี้ทั้ง option นะครับทั้งสมรรถนะเครื่องยนต์ที่มันดีอยู่แล้วนะครับระบบช่วงล่างที่ดีขึ้นกว่าเดิมเข้าไปอีกนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งรอบคันที่เสริมให้เจ้ารถคันนี้ดูแตกต่างจากที่วิ่งอยู่นะครับผม
ใช่ ใช่
นะครับมันก็ดูแตกต่างเพิ่มมูลค่าขึ้นมาได้อีกนะครับสำหรับ
ครับผม
ท่านที่ชอบความสปอร์ตผมแนะนำเลย GR Sport เจ๋ง
เนี่ยเดี๋ยววันนี้จะกลับไปนอนฝัน GR Sport <laughs> ท่องจนเบลอเรา
GR นะเจ๋งดีนะครับผม
ขอบคุณที่รับชมติดตามนะสำหรับคลิปนี้นะครับแล้วก็ติดตามกันใหม่ว่าคลิปหน้าเราจะมีรถอะไรมานำเสนอนะครับแล้วสุดท้ายก็ขอบคุณสปอนเซอร์ดีๆครับ
ใช่ ครับ
CarBuddy ด้วยนะฮะแอปดีๆของคนรักรถนะครับ
ครับผม
ทุกเรื่องเรื่องรถรวมจบในแอปเดียวนะฮะแล้วก็ใกล้แล้วนะกับงานบางกอก International Motor Show ครับในเดือนมีนาคมนี้นะแล้วไปเจอกัน
โอ้โห โอ้โหนี่เขารักตายเลยเนี่ยโอ้โห
ใครจะซื้อรถในช่วงนี้นะฮะมกราคมกุมภาฝากไว้ทิปดีๆครับใจเย็นๆ
โอ้โหโปรโมทยาว
รอดูที่งานบางกอกมอเตอร์โชว์ก่อนนะแล้วเดี๋ยวคุณจะเสียใจที่ซื้อไปก่อนนะเพราะรถใหม่ๆมาเปิดตัวกันอีกเพียบเลย
โอ้โหรับใต้โต๊ะมาหรือเปล่านะฮะ
<laughs>
นะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Bumper to Bumper ในช่อง Grand Prix Online นะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับไปแล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม